หมอบีทูตสื่อวิญญาณ ดูทรงแล้วอาการน่าจะตรีทูตรอดยาก แม้ตอนนี้ยังต้องถือว่าหมอบีเป็นผู้บริสุทธิ์ และยังไม่ถูกตำรวจแจ้งข้อหาใดๆก็ตาม แต่ข้อมูลเชิงลึกที่หลุดออกมาตามข่าว ต้องบอกว่าเหนื่อยแน่นอน ไหนๆตำรวจสอบสวนกลางเข้ามาปราบสมีมารศาสนาแล้ว การขยายวงมายังหมอผีหมอดูลวงโลก ถือเป็นคุณูปการต่อพุทธศาสนา เพราะคนพวกนี้อ้างหลักพุทธศาสนากอบโกยความมั่งคั่งใส่ตัว จากความศรัทธาของชาวบ้าน แอบอิงศาสนาแบบเนียนๆ จริงๆแล้วโมเดลหากินของหมอบี ก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อน เริ่มจากสร้างตัวตนให้คนเชื่อว่าเป็นผู้วิเศษ เขียนสตอรี่ประวัติชีวิตขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไปหลอกวัด ทำโครงการหาเงินบริจาคให้วัด แล้วก็อมเงินวัดเข้ากระเป๋าตัวเอง พฤติกรรมเป็นเหลือบศาสนาเหมือนในซีรีส์ดังสาธุ ซึ่งนำโมเดลหากินกับวัดแบบต่างๆ มาดัดแปลงเป็นบทหนังสุดมัน ภาพความเป็นผู้พิเศษสื่อสารกับวิญญาณและสิ่งลี้ลับได้ บวกกับภาพเป็นคนธรรมะธรรมโม ช่วยเหลือบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นสองปัจจัยหลัก ให้หมอบีโกยเงินบริจาคแบบไหลมาเทมา ทั้งนี้ต้องบอกว่าหลวงพ่ออลงกต วัดพระพุทธบาทน้ำพุ ก็หนีความรับผิดไม่ได้ด้วย ที่ดำเนินการอย่างไม่รัดกุม ปล่อยให้หมอบีใช้บัญชีส่วนตัว ในการรับบริจาคเงินได้อย่างไร ไม่ว่าจะดีลกับไออีหน้าไหน ห้ามลืมคติไทยที่ว่าเงินทองเป็นของบาดใจ อย่างไรก็ตาม ครั้งหนึ่งก็เคยมีโมเดลคล้ายๆกัน แต่ไม่มีตำรวจเป็นเจ้าภาพ ลุยสืบเป็นเรื่องเป็นราว นั่นก็คือช่องส่องผี ซึ่งอวดอ้างว่าคุยกับภูตผีปีศาจได้ แล้วก็ให้คนบริจาคเงินเข้าบัญชีส่วนตัว โมเดลเหมือนกับหมอบีอย่างน่าขนลุก หรืออีกหนึ่ง หมอบีนั่นแหละ ที่ก๊อปวิธีการของช่องส่องผีมาไกลๆ หากตำรวจสอบสวนกลางจะย้อนไปตรวจสอบเส้นทางการเงินของแก๊งช่องส่องผี ให้สังคมหายคาใจ ก็น่าจะดีไม่น้อย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาให้เกลี้ยง ย้อนไปดูคอนเทนต์แหกตาของหมอบีครั้งหนึ่ง เป็นการเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งในตอนกลางคืน อ้างว่าเป็นดงของพญาครุฑ จังหวะนั้นก็มีเสียงประหลาดดังลั่นออกมาในความมืด หมอบีก็ฟันธงฉับว่าเป็นเสียงพญาครุฑ มันได้ผลอย่างน่าทึ่ง กลายเป็นไวรัลฮือฮาทาง YouTube และคนก็ดันเชื่อหมอบีซะด้วยว่า สามารถพาไปฟังเสียงพญาครุฑร้องได้ ทั้งที่ฉากหลัง หมอบีอาจจะแค่ใช้ทีมงาน แอบช่วยจัดฉากอย่างง่ายๆ เหมือนแก๊งขายกุมารทอง ขายอับดุล นอนใต้ผ้าคลุม ถามอะไรตอบได้ทุกเรื่องในอดีต เหมือนแก๊งเปรตกู้ที่จัดฉากเอาคนมายืนบนเก้าอี้ แสดงตัวเป็นเปรต โบกไม้โบกมือในป่า เหมือนแก๊งช่องส่องผี ซึ่งอุปโลกว่ามีกล้องวิเศษถ่ายติดวิญญาณ ผีขี้ก้างเต้นกระดุกกระดิกหลอกคนดู หรือเหมือนหมอปลายพายกระซิบ ซึ่งอ้างดื้อๆว่าตัวเองคุยกับท่านยมได้ แต่กลับทำนายทายทักเลอะเทอะครั้งแล้วครั้งเล่า ล่าสุดท่านยมลืมกระซิบเตือนหมอปลายว่าจะพูดอะไรต้องมีหูรูดบ้างเลยโดนสองทนายดังแจ้งจับเรียบร้อยโรงเรียนท่านยมคิดง่ายๆหากหมอบีเป็นทูตวิญญาณที่ตรงไปตรงมาเขาคงไม่มีบ้านใหญ่โตราวคฤหาสน์ไม่มีรถหรูเต็มบ้านและไม่มีโลกสามใบซึ่งล้วนต้องใช้เงินมหาศาลทั้งสิ้นคำปฏิเสธเบื้องต้นของหมอบีที่ออกมาจากเตียงโรงพยาบาลว่าเขาเปล่าฉ้อโกงเงินวัดนอกจากบรรดาติ่งแล้วก็แทบไม่มีใครเชื่อคำพูดเขาเพราะนาทีนี้คนเชื่อถือศรัทธาในตัวบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.มากกว่าลองถ้าลุยสืบเบื้องหลังพวกลวงโลกทั้งหลายเมื่อไหร่ไม่ว่าจะในผ้าเหลืองหรือนอกผ้าเหลืองรับประกันตายยกรัง